อายุสบายดีทุกคน สบายดีหรือว่าสวัสดีเด้อเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้มีศิษย์เอกทุกคนเออลูกศิษย์เพิ่นมานำเดือนหนึ่งตัวนี้เป็นพี่น้องทุกคนอ่าเฮาสร้างคนเฮาเองบัดนี้นะนี่เก้าแปดศูนย์แปดทุกคนไทยให้สั้นได้นี่ อันนี้มือใหม่ได้นี่ เบิ่ง skill เพิ่นเฮ็ดเด้อเบิ่งพุ่นแหล้วพูนพูนมาแล้วให้นี่ปั้นเรียบทุกคนมึงดินไหลมาแล้วโป๊ดโถโถโถบ่แม่นค่าสั้นละติเด้ <laughs> บ่แม่นค่าสั้นละบ่สะเอเฮาเฮ็ดแล้วสะเอเฮาเฮ็ดแล้ว เออมันก็ต้องลิ้นด้านหน้าจังซั่นล่ะเออ พูมาไว้ เออ เออ จังซั่นตัวเนาะ นี่ เออ ห้ามก็มาเกาะเพิ่นเนาะเจ้าของให้จังดีใจ ห้ามละปะไปเลยเนี่ยโอ้ย มาเสียบเนี่ยเขาปล่อยน้ำก้นบ่เอาได้จังซี่เฮาบ่เอาจังซี่เอาต้องให้ไป เออพอ อันนี้นี่เพิ่นยังบ่เข้าใจนะทุกคน ตัวนี้นี่ที่จริงนี่ให้มันยักเสยพุ่นแล้วเราต้องปะตีนปะไว้บัดนี้ให้เอ้ยปะตีนเด้อแม่เด้อนี่นะเห็นบ่มึงเห็นนี่มันเลิกแล้วปะไว้บัดนี้น่ะให้มาฮอดให้แล้วก็ออกให้ออกฮอดแล้วก็ออก นี่น่ะให้มาฮอดนี้แล้วก็ออก
บ่เอามันบ่
ฮะ
เอายาออก
บ่ปะตีนไว้นี่มันขึ้นไปแล้วเด้น่ะคันมึงให้อีมันก็เลิกเขาบ่แม่
ยังก็
ปะตีนไว้ปะตีนไว้บัดนี้น่ะ
ปาตีนไป
บ่ปะตีนให้แต่หัวมาและปะไว้เขตนี่นี่ตีนน่ะ
เออเอาตีนมา
ปะตีนไว้แบบปะไว้นะตีนบ่ให้หั่นน่ะ
เออเครื่องปาตีนปาตีนอยู่ดิ
ให้แต่เฮิงมันมาเราออกออกออกคันมึงปัด
ไปหันเนาะไปหันเนาะ
ปะไว้แถวนี้นี่แน่มึงก็เบิ่งว่าคันมันห้องมันได้ให้มามันเลิกจังซี่มึงก็ต้องปะไปแล้ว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  มือมาอยู่กับเนื้อกับโตละตี เบิ่งเลยทุกคน สั้นได้ ฮูรา สิงดอย ตั้งชื่ออัน ส่งมาก่อน <laughs> ตั้งชื่อยังดีมาทุกคน สองคันเนี่ยเก้าห้ากับเก้าแปดนี่ แต่ละมือนี่ให้แต่บนสั้น ให้แต่บนภู อยู่ภาคเหนือเนาะ โอ้โธ่มันเห็ดบ่ธรรมดาเลยมันเห็ดนะโหเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว นะ เอาซิงเนื้อเสื้อตะลิงหมดทุกคน <laughs> โอ้มึงดิ้นไรแล้วดิ้นไรแล้วโอ้มึงลงไปอะวะลงโลหกเรื่องมันลงเหล็กหนึ่งวะ โอ้ อาชีแหละมันมีบอมหับอาชีแหละใจเย็นเดี๋ยวหน่อยนึง เอาให้ไหม โอ้ย ย่านบ่ได้แล้วเนาะ มานำคอยบ่มีคำว่าย่าน ที่ให้นะเป็นก่อนขนาดดินจากเป็นดินจะได้หกไหม ที่ให้ปาด เป็นก่อนมาน่องมาแนงมาน่องมาแนงอยู่ หน้างานนี่จะหอดบอนไทยแฮนทุกคน อันนี้ก็แต่ปักกล้วยขึ้นมา งานนี่แม่นแปดล้านห้าได้ทุกคน แต่ดินนี้คือว่าแข็งครับเป็นเป็นยังยังบ่ฮู้เลยเดี๋ยวเราไปเบิ่งจ่อๆกันทุกคนไปเบิ่งจ่อๆบัดนี้ไปเบิ่งแบบอ่าเป็นไทยลงมาบนสั้นๆอ่าเข้าไปเบิ่งเอาว่าสิเป็นจังไดเป็นจังไดสายนั้นสายนั้นบ่เฮาไปให้ญี่ปุ่นหาเพิ่นว่าซั่น <laughs> เออมาขึ้นละขึ้นละมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวผมบอกเขาก่อนบอกคนก่อนตอนนี้เราต้องแบบดันขี้โคยหรือว่าขี้ดินเนาะทุกคนแต่เฮิงมาห้องตีนไว้หั่นเพื่อแบบบ่ให้มันนาค่ำมานะเพราะมันสั่นดอยหั่นโอ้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 ดินกิ่งมาใส่กล่องได้ดินกิ่งมาใส่มือกล่องได้จานนี่หักคุณว่า
ยังโหด
โอ้ยห้างเกาะอยู่มึงย่านยังมึงลองมึงก่อนเอ
ยังโหด
มึงมาให้มันก็แห้งยังว่ามึงมาให้หอบอีซ่องก็แห้งยังมาลดน่ะ
ไม่เอาส่งขึ้นเลยนะ
มันบ่เป็นยังแหละมันยังสำนันห้างมันเกาะอยู่แล้วเอ
ยานอยู่วะ
ให้มาลดน่ะดุดมาห่มนี่มันบ่เป็นยังละห้างมันเกาะอยู่มึงย่านไหมล่ะมันย่ามก็อยู่ซบอยู่ดินห่ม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 มานำว่ามึงเฮ็ดมึงเองอันนี้น่ะ
เนี่ย
ให้ไปให้มาให้มาเสือปีนพระสิให้เฮ็ดเอาทุกคนเนาะโอ้เสือมันบ่ดีนะ นัก ได้ห้างว่า เบิ่งมันเฮ็ดเบิ่งมันเฮ็ด อ่าโลหะแล้วโลหะแล้ว น่า อยู่ขี้ควายห่ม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 ตีนมันก็ได้ว่ะ เบ็ดไปเบ็ดไป ซบ เอาซบอยู่คุยมาว่า มึงเล่งแห้งหน่อยนึงซบอยู่มาเออ ยกขึ้นหน่อยนึงไม่จะซบนะ เออ น่า ได้บ่น่ะ เมาแต่ยาน เสื้อมันอีใต้กูทำเฮ็ดละโอ้ ไปไปไป ฮิเม็ดฮิเม็ดฮิเม็ด ยัด โอเคทุกคน คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเดี๋ยวอันเฮาไปเบิ่งมุมมองคนขับ ไปอยู่น้ำมันหุ่นบ่ไปอยู่น้ำมันพายเลย อะไรบ่อะไรบ่ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เป็นจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อทุกคนเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แน่ เออทีมงานอุทัยสิงห์เหนือเสือตะลิ่งว่าซานซื้อไหมซื้อไหม โอเคทุกคนบ๊ายบาย